ดีจ้าทุกคนวันนี้พี่กุ้งนางจะพาทำ ไก่ผัดพริกสดค่ะคิดอะไรไม่ออกนะคะบอกเลยว่าเมนูนี้นอกจากทำง่ายแล้วนะคะทุกคนยังจะกินอร่อยอีกด้วยค่ะมาค่ะนี่เลยนะคะพี่กุ้งก็จะใช้ พริกชี้ฟ้านะคะเป็นพริกแดง ส่วนพริกเขียวเนี่ยพี่กุ้งใช้พริกจินดาค่ะเพราะว่าอยากได้รสเผ็ดที่จัดจ้านนิดนึงนะคะคือกับข้าวอย่างเดียวเนี่ยนะคะทุกคนให้มันมีรสชาติหลากหลายในตัวมันเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องมีกับอย่างอื่นก็กินอร่อยค่ะนี่เลยค่ะพี่กุ้งก็จะ หั่นนะคะทั้งสองพริกของเรานะคะ หั่นแบบนี้ค่ะให้หมดเลยนะคะ บอกเลยว่าเมนูวันนี้ค่ะ ง่ายมากๆค่ะทุกคนเนาะ ข้าวหมดหม้ออีกเหมือนเดิมนะคะ พอเราหั่นนะคะพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน จากนั้นพี่กุ้งก็จะมาสับกระเทียมค่ะพี่กุ้งใช้กระเทียมจีนนะคะเม็ดใหญ่ๆ3เม็ดค่ะ แล้วก็สับ นะคะ ไม่ต้องถึงกับละเอียดยิบนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นพี่กุ้งก็จะมาหั่น อกไก่นะคะวันนี้พี่กุ้งได้อกไก่มา1อกค่ะ ก็จะดึงหนังมันออกนะคะเราจะไม่ใช้หนังนะคะทุกคนแต่ถ้าใครชอบก็ไม่ว่ากันนะคะ อันนี้พี่กุ้งเอาหนังดึงทิ้งไปเลยนะคะ จากนั้นก็ จะหั่นนะคะ ชิ้นพอคำค่ะหั่นบางชิ้นพอคำนะคะ พี่กุ้งก็จะหั่น บางประมาณนี้ค่ะ เอาแบบว่า ผัดนะคะแล้วมันสุกง่ายค่ะทุกคน ก็ได้นี่เลยนะคะ ทีนี้เราไปผัดกันเลยนะคะ พี่กุ้งก็จะใส่น้ำมัน1ช้อนโต๊ะค่ะทุกคน พอกระทะร้อนเรียบร้อยพี่กุ้งก็ใส่นี่เลยจ้ะ กระเทียมลงไปค่ะทุกคน บอกเลยว่าเมนูนี้นะใครๆก็ทำได้แน่นอนค่ะเป็นเมนูง่ายๆพื้นๆนะคะ แต่รสชาติไม่พื้นค่ะทุกคน ผัดให้กระเทียมเหลืองหอมนะคะ พอได้อย่างนี้พี่กุ้งก็จะใส่ ไก่ของเราลงไปเลยค่ะ ผัดให้ไก่สุกนะคะ ใช้เวลาตรงนี้สัก ครู่หนึ่งนะคะ เราผัดให้ไก่สุกนะคะได้ที่เสร็จเรียบร้อยพี่กุ้งก็จะใส่พริกสดของเราไปเลยค่ะ จากนั้นพี่กุ้งก็จะปรุงรสเลยนะคะซีอิ๊วขาวค่ะ1ช้อนโต๊ะไปเลยแล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ1ช้อนโต๊ะด้วยเช่นกันค่ะ และพี่กุ้งก็ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ1ช้อนชาค่ะแล้วก็ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชานะคะทุกคน แล้วก็ผัดค่ะ พี่กุ้งต้องการน้ำขลุกขลิกนะคะก็ จะใส่น้ำเพิ่มนิดนึงนะคะ เพราะ อยากจะได้น้ำราดข้าวด้วยค่ะทุกคน ก็ต้องใส่ให้มันมีน้ำหน่อยเนาะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนแค่นี้เองค่ะแต่พี่กุ้งบอกเลยว่ารสชาติไม่ธรรมดาแน่นอนลองไปทำกันดูนะคะบอกเลยว่าข้าวหมดหม้ออีกเช่นเดิมค่ะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่กุ้งนางเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พี่กุ้งนางด้วยนะคะ พี่กุ้งก็ จัดจานนะคะเสิร์ฟเลยค่ะ นี่เลยค่ะรสชาติครบเครื่องนะคะบอกเลยว่าทั้งเผ็ด นะคะแล้วก็ กลมกล่อมรสชาติกำลังดีค่ะกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หรือจะ ทอดไข่ดาวมากินคู่กัน อร่อยเหาะไปเลยค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่กุ้งนางขอบคุณนะคะ